นักลงทุนหลาย ๆ คนนะครับคงจะเริ่มคุ้นเคยกับคำว่า High Frequency Trading หรือว่า HFT นั่นเองที่ในระยะหลังนะครับเริ่มก้าวเข้ามามีบทบาทสำคัญในการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย แต่ก็มีหลายมุมมองนะครับที่มองว่า HFT นั้นเป็นผู้ร้ายในตลาดหุ้น ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น วันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ High Frequency Trading นะครับหรือว่า HFT คือการส่งคำสั่งซื้อขายนะครับที่มีการประมวลผลโดยโปรแกรมต่างๆ แล้วก็ตัดสินใจส่งคำสั่งซื้อขายนะครับหรือที่เราเรียกกันว่า program trading นั่นเอง ซึ่งเป็นที่นิยมกันมากนะครับในกลุ่มนักลงทุนสถาบันทั่วโลก เพราะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการส่งคำสั่งซื้อขาย โดยนักลงทุนในกลุ่มนี้นะครับก็จะจัดเป็นนักลงทุนประเภท program trading ประเภทหนึ่ง ซึ่งใช้กลยุทธ์ความเร็วสูง และมีความถี่ในการซื้อขายที่สูง ไม่นิยมถือครองหลักทรัพย์ไว้นาน โดย HFT นั้นนะครับมีสัดส่วนมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์สหรัฐอเมริกา และคิดเป็นเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ยุโรป เช่นเดียวกันกับสัดส่วนต่อมูลค่าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในปัจจุบัน ในขณะที่ตลาดหลักทรัพย์สำคัญในภูมิภาคนะครับ เช่นฮ่องกง สิงคโปร์ เกาหลี ไต้หวัน มาเลเซีย และอินโดนีเซีย ก็เปิดกว้างให้กับนักลงทุนในกลุ่ม HFT เหมือนนักลงทุนทั่วไป สามารถซื้อขายได้ในทุกหลักทรัพย์ และไม่คิดค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมจากการเป็นนักลงทุนประเภทนี้ รวมถึงไม่มีการใช้ระบบใดๆ เพื่อชะลอความเร็วของคำสั่งซื้อขายที่ส่งมา ส่วนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็ตลาดอื่นๆในภูมิภาค มีการกำหนดให้ HFT ต้องลงทะเบียนก่อนจึงสามารถส่งคำสั่งซื้อขายเข้ามาได้ เพื่อช่วยให้การกำกับดูแลและควบคุมความเสี่ยงรัดกุมยิ่งขึ้น รวมถึงมีข้อปฏิบัติเพื่อการบริหารความเสี่ยงที่บริษัทหลักทรัพย์ต้องปฏิบัติตาม เพื่อการตรวจจับคำสั่งซื้อขายที่อาจส่งผิดพลาดโดยไม่ได้ตั้งใจ หรือป้องกันการส่งคำสั่งซื้อขายในรูปแบบที่ไม่เหมาะสม หรืออาจจะใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างราคาหรือปริมาณการซื้อขายเพื่อให้นักลงทุนเข้าใจผิด ซึ่งอาจกระทบต่อภาพรวมและความเชื่อมั่นของนักลงทุนได้ ทั้งนี้นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าซื้อขายของนักลงทุนในกลุ่ม HFT ก็จะกระจุกตัวอยู่ในหุ้นขนาดใหญ่เช่นในเซ็ตหนึ่งร้อยเท่านั้น ส่วนหลักทรัพย์ขนาดกลางและเล็ก หรือกลุ่มนอกเซ็ตร้อยนะครับ ก็จะมีสัดส่วนของ HFT ร่วมซื้อขายอยู่ด้วย แต่ก็คิดเป็นสัดส่วนที่ไม่ได้สูงมากนัก ซึ่งจากข้อมูลของตลาดหลักทรัพย์ในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ จากการสำรวจหุ้นที่มีราคาตกลงมามากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าราคาตกลงมาภายในวันเดียวมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะพบว่ามีนักลงทุนในกลุ่ม HFT ไม่ได้มีบทบาทที่สูงมากในการซื้อขายหุ้นดังกล่าว อยู่เพียงที่ระดับ สิบห้ ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น จึงไม่อาจบอกได้ว่านักลงทุนกลุ่ม HFT จะสามารถกดดันราคาหุ้นในตลาดให้ร่วงลงแรง เนื่องจากหุ้นที่ระดับราคาลงมามากนั้น ส่วนใหญ่ก็ถูกซื้อขายกันโดยผู้ลงทุนบุคคลเป็นหลัก ถึงแม้ว่านักลงทุนในกลุ่ม HFT นะครับจะก้าวขึ้นมามีบทบาทอย่างมากในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในปัจจุบัน จนสัดส่วนของมูลค่าซื้อขายนะครับมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับ แต่การที่จะบอกว่านักลงทุนในกลุ่ม HFT นั้นเป็นคนที่สร้างความปั่นป่วน หรือว่าผันผวนให้กับการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ก็อาจจะพูดได้ไม่เต็มปากนะครับ เนื่องจากที่ผ่านมานั้นนะครับ ก็พบว่าตลาดของเรานะครับมีความอ่อนไหว และสามารถที่จะเคลื่อนไหวขึ้นลงได้ตามปัจจัยภายนอกที่มีผลกระทบได้อยู่แล้วตลอดเวลา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพียงแค่นักลงทุนในกลุ่ม HFT เท่านั้นนะครับ ที่จะสามารถกำหนดทิศทางราคาของหุ้นได้ครับ